สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยัยตัวเล็ก channel วันนี้นะคะเรามาทำสวยค่ะที่ Target CLINIC นะคะ อยู่ในเมืองเอกรังสิตเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะทำอะไรนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องสปายวันนี้มา เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนค่ะ วันนี้น้องสปายมาทำอาหารผิวเนาะ เป็นตัวไอ
ใช่
วี Booster เนาะตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของผิวใสอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ผิวกระจ่างใสมันจะเป็นกลุ่มของออร์แกนิกอะค่ะ เป็นตัวใหม่ของทาง Target เลย ตัวเนี้ยทำครั้งแรกจะรู้สึกเลยค่ะว่าผิวอะมันชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็มีออกอมชมพูเนาะตัวนี้
Oh my god.
อืมเพราะหนูอยากให้ผิวมันอมชมพูขึ้น
เดี๋ยว ใช่ เพราะว่าอย่างอย่างอันเนี้ยค่ะ ผิวว่าดีอยู่แล้วเนาะ แต่ตัวเนี้ยผิวมันจะแบบจับเวลาจับไปมันจะดูลื่น
อ๋อลื่น
อืม ตัวนี้มันจะเป็นตัวออร่าค่ะ speed ตัวนี้จะเห็นผลนะประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นผลเลยเนาะ เป็นตัวใหม่ของทางคลินิกเลย เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันจะอยู่ที่ชั้นสองเนาะ จะเป็นห้อง drip ผิวเลย เป็นห้อง ไอ วี จะค่อนข้างนั่งสบายเลยอะเนาะ
โอเค
ตัวนี้
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่พาเชิญขึ้นขึ้นเนาะ ตัวนี้ ด้านนี้เลยค่ะ
Ready, go!
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Target CLINIC นะคะ อยู่แถวเมืองเอกรังสิตค่ะ วันนี้มาทำอะไรนะคะ มาฉีดวิตามินผิวค่ะ อันนี้เป็นวิตามินผิวใสนะคะ สารสกัดจากออร์แกนิก ตัวนี้สามารถโดนแดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผิวชุ่มชื่นด้วยผิวผ่องผิวแบบว่าขาวอมชมพูค่ะ
เชิญค่ะน้องสปายนั่งก่อนเลย เป็นไงบ้าง <laughs> ทำแล้วผิวชุ่มชื้นไหม
ก็รู้สึกว่าผิวมันนุ่มขึ้นค่ะใช่
นุ่มขึ้นเนาะจริงๆอ่ะพี่แนะนำนะ ถ้าเกิดสมมติผิวอ่ะของน้องสปายดีอยู่แล้วเนาะ จริงๆแนะนำว่าประมาณแบบห้าถึงสิบครั้งอะนะ พี่ว่ามาทำทุกอาทิตย์อะค่ะ ผิวจะรู้สึกเลยอะว่าใสขึ้นใช่
ผิวมันจะใสมีออร่าขึ้นใช่ไหม
แล้วก็ดูอมชมพูขึ้น ผิวจะดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ตัวเนี้ยเป็นกลุ่มออร์แกนิก เวลาน้องออกแดดเนี่ยปกติเลยค่ะ อย่างแบบทำงานถ่ายรายกงรายการอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเลย ตัวนี้พี่แนะนำเลย อืมมาที่นี่
แล้วมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมคะถ้าแบบลูกค้าคนอื่นสนใจ
โหพิเศษมาก โห พิเศษมากเลยตอนเนี้ยของพี่อ่ะ ขายตัวเนี้ยเปิดตัวใช่ไหมครั้งหนึ่งอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง แล้วก็หนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
ถ้าเราซื้อสิบครั้งใช่ไหมคะเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอืม
อื ม
แล้วก็แถมเป็นตัว
ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่แถมเป็นตัวใต้ตาได้ด้วยนะ ใต้ตานี้คือจะเลือกได้ว่าจะเอาเป็นกลุ่ม อาร์ เอฟ หรือจะเป็นตัวเมโสหน้าใสก็ได้ สามารถเลือกได้พี่แถมให้เลยค่ะ โปรโมชั่นนี้ก็คือสองครั้ง
สองครั้ง
เออสองครั้งแล้วก็ราคาคอร์ส
ได้ทั้งเมโสแล้วก็ใต้ตาด้วยนะคะทุกคนน่าสนใจมากเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แบบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากแล้วตัวยาตัวเนี้ยเป็นกลุ่มออร์แกนิกค่ะ ซึ่งเวลาเราแบบหยุดใช่ไหมคะ บางคนถามชอบถามว่าเวลาหยุดใช้
แบบไม่ค่อยมีเวลาต้องมาแบบว่ามาฉีดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่และอย่างบางคนอ่ะคำถามลูกค้าด้วยนะ
จะเห็นผลได้เลย
น้องสปายว่าทำทำแล้วเวลาหยุดใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบจะดำไหมจะคล้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าชอบถามมากเลย
อ่าใช่
แต่จริงๆอ่ะบอกได้เลยค่ะ กลุ่มออร์แกนิกอะยังไงก็ไม่ได้แบบกลับไปคล้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช้ชีวิตประจำวันปกติเลย ออกแดดปกติ
อ๋อ
อืมแนะนำเลย แล้วลูกค้าที่เนี่ยเปิดมา Target Clinic อะค่ะ เปิดมา ห้า ปีแล้วในเมืองเอก
อืม
แต่ย้ำนะคะว่ามีแค่สาขาเดียว <laughs> ที่ที่ใช่ที่เมืองเอกสาขาเดียวแค่นั้นเอง
สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ
อ่า แล้วก็คุณ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้พี่ฝากคลินิกหน่อยค่ะแบบว่า
ค่ะ ค่ะถ้าสมมติยังไงอะค่ะ
สนใจ
ลูกค้าท่านอื่นสนใจเนาะก็ผ่านน้องสปายก็ได้หรือว่าเข้ามาทางเพจอะค่ะของ Target Clinic รังสิตได้เลยค่ะ ตัวนี้ inbox เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างแบบแน่นอย่างน้อยจองผ่านเพจมาก็ได้ค่ะ เป็นออนไลน์
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อ่าอยู่ตรงอ่าเยื้องเยื้องกับคอนโดเมืองเอกอะค่ะแถวแถวใกล้ๆธนาคารออมสินตรงนี้จะเห็นป้ายหน้าร้านเลยค่ะ Target Clinic สิ
เอาง่ายๆใกล้มอรังสิตค่ะ
เออ พี่บอกไม่ค่อยถูกบางที
<laughs> หนูก็เพิ่งมาเหมือนกัน
เออแต่ว่าจอดรถอะที่จอดรถบางทีลูกค้าชอบถามใช่ไหมคะจอดได้เลยค่ะทั้งสองฝั่งได้เลยตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะถ้าไงเรียนเชิญนะคะ ค่ะ
ก็วันนี้นะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากมาเสริมสวยนะคะ อยากแบบหน้าใสผิวใสแนะนำที่ Target Clinic นะคะ ถ้าเรียนมอสิตก็มาทำกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ Target Clinic แล้วก็ช่องเยโตเล็ก Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ